สวัสดีจ้า มาเที่ยวทะเลกันจ้ะ ทะเลประจวบ ตรงนี้เขาเรียกว่า อ่าวมะนาวจ้ะ เป็นที่ของทหารเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะบอกวิธีเข้ามาจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์คนก็เลยดูมากหน่อยเนาะ นี่ คนเยอะหน่อยวันนี้ ตอนนี้น้ำลงอยู่ สวยนะ อ่าวมะนาว เมื่อกี้นี้พากันเขาไปดูไอ้ข้าง เว้น ตัวมันจะแบบใส่แว่น เหมือนใส่แว่นอะเนาะ ขาวๆเขาตัวเบบีมันก็จะตัวเหลืองๆเนาะ เราก็ จะมาแบบ มอไซค์จ้ะ มอไซค์เขาจะให้เราใส่หมวกกันน็อกเนาะ ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกเขาไม่ให้เราเข้าจ้ะ ไม่ต้องแลกบัตร แต่ถ้าเข้าไปดูไอ้ ข้างแว่นน่ะ เราต้องแลกบัตรด้วยเข้าไปเนาะ มันอยู่ตรงไอ้ อยู่ตรง อยู่ข้างใน อยู่ข้างในค่ายเลยจ้ะ ค่ายกองบินหนึ่งเนาะ เอ้ย กองบินห้าจ้ะ <laughs> พูดแต่กองบินหนึ่ง เพราะบ้านเราติดกองบินหนึ่งเนาะ อันนี้กองบินห้าจ้ะ อืม ที่นั่งก็ถูกถูกจ้ะเนี่ย เตียงผ้าใบนี่ยี่สิบบาทเอง นั่งได้ทั้งวัน ยี่สิบบาท กับข้าวก็ ราคาเขาก็ติดไว้ชัดเจนเลยจ้ะ เป็นของทหารหมดเลยเนาะ มีชื่อทหารทุกร้านชื่อ เอ่อ แล้วก็คนที่เขาขายน้ำอยู่เนี่ยก็เป็นทหารจ้ะ เนี่ย ลูกเอาฉันมาทิ้งไว้แล้วเขาก็ไป <laughs> สวยเนาะ ดูว่ามันลงไปลึกๆได้จ้ะ ไม่ ไม่มีลึก ไม่ใช่ลึกๆ ลงไปเข้าไปในในได้เลยดูว่ามันไม่ลึกเขาไม่เห็น ฉันก็ว่าทำไมเขาไม่ติดทุ่นไว้ว่า ไอเอาทุ่นขั้นไว้เล่นได้ถึงไหนเนาะ อันนี้เขาเล่นได้ลงไปลึกๆได้เลยเขาไม่ว่าดู มันไม่ลึกอ่ะ เขาว่ามันไม่ลึก แต่ฉันก็คิดว่ามันลึกอ่ะ เขาก็ลงไปลึกๆกันนู่นน่ะ มันใช่ <laughs> โอ้ยเนาะ ชอบพูดลึกๆเนาะ ไกลๆ เขาเรียกไกลๆเนาะ ลงไปไกลๆได้น้ำมันไม่ลึก เออ เนาะ มีเรือไอ้บานาน่าโบ๊ทด้วยเนาะ ดูอ่ะขึ้น กล้วยลูกนึงกี่คนเข้าไปนั่น โอ้โห สอง สี่ หก แปด แปดคน <laughs> ลงมาถ่ายรูปจ้ะ มันน้ำทะเลนี่ มันจะมี เปลือกหอยเยอะเนาะ ทรายมันเป็นทรายแบบละเอียดแล้วก็สีไม่ขาวมากจ้ะ เห็นไหม สีไม่ขาวมาก สีนี่ สีเทาๆเนาะ เขาเรียกเทาไหมยังงี้ ปูลมก็หลายดู นี่ปูลมเยอะมาก แต่มันเร็ว เพราะเราเราเห็นแต่อะไรยิบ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  อ๋อ อ๋อหนูเขาแข่งกันหนู วิ่งแข่งกัน ลูกเอาฉันมาทิ้งไว้แล้วเขาก็หนี ไปนอนโรงแรม โอ้ย มานี่มันก็ดีอย่างจ้ะเนี่ย มันเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นแบบไม่แพงมากอะเนาะไม่แพงมากเหมือนทางฝั่งที่ฝั่งกระบี่จ้ะ พอฉันพากันขึ้นเครื่องบินมาลงที่กระบี่เนาะ แล้วก็ ขึ้นรถ ทัวร์รถตู้รถ ประสานประจำทางขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยจ้ะจะกลับบ้านโคราชแล้วจ้ะเนาะตอนนี้มา ถึง ตอนนี้มาถึงเอ่อประจวบเนาะอ่าวประจวบแล้วจ้ะอ่าวมะนาวโอเคจ้ะ เดี๋ยว ไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจะมาเที่ยวด้วยกันสวัสดีจ้า